สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเข้ามาในสวนทุเรียนนะคะ หรือว่าแปลงสาธิตการเสียบยอดทุเรียนของเรานะคะ ตามโครงการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่นะคะ แปลงทุเรียนตำบลไสไทยนะคะ อันนี้เป็นแปลงเสียบยอดทุเรียนนะคะ ข้างหลังที่เราเห็นนี้ก็คือต้นตอนะคะ น้องจ๊ะนะคะ มีพิธีกรสองคนนะคะ วันนี้ก็คือมี พี่จินสุดสวย <laughs> และก็น้องจ๊ะคนงามนะคะจ๊ะลิซาส่วนท่านเกษตรอำเภอของเรานะคะ ไม่ได้มานะคะ ไม่ใช่ว่าท่านไม่ว่างนะคะ เราไม่ได้บอกค่ะ <laughs> เราไม่ได้บอกท่านเกษตรอำเภอนะคะ เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปนะคะจ๊ะบอกว่าไม่อยากเข้ากล้องวันนี้จ๊ะเป็นวันหยุดนะคะจ๊ะไม่ได้แต่งตัวนะคะ อันนี้คือต้นตอของเรานะคะ
อยู่มาเป็นในนั้นลาวไป
มันมีคนสงสัยนะคะ มีคนสงสัยในเรื่องต้นตอของเรานะคะ ต้นตอของเราไม่ใช่ต้นสตอนะคะ หรือสตรอเบอรี่นะคะ มันคือต้นทุเรียนนั่นเองนะคะ
มาแต่ตัว อุปกรณ์มีพร้อม
ค่ะ
ต้นพื้นเมืองมีพร้อม ยอดพันธุ์ดีมีพร้อม เครื่องมือถุง มีพร้อมหมด
พร้อมบริการนะคะ
ต้นตะตกต้นตะตก
วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะคะ ในการเสียบยอดนะคะ ในการคัดเลือกต้นตอนะคะ
อันยาว
ก้านยาวนะคะ ยอดพันธุ์ดีก้านยาว
ง่ายกว่าค่ะ อันนี้ค่ะประมาณนี้มันต้องมีตา อันนี้ตาหรือเปล่าคะ
ตามันสวยมากนะคะ ตอนนี้กิ่งนี้จะเลือกได้สวยค่ะ
ก็ได้อยู่ได้นะคะ กำลังดีนะคะ ไม่อ่อนมาก ไม่แก่มาก หรือจะแก่ไป
จะเลือกยังไงก็ได้ค่ะ ให้เหมือนหน้าตาตัวเองอะค่ะ
ที่ดาวก่อนเขาไม่ติด
แล้วก็นี่คือกิ่งอะไรคะ
ไอ้เป็ดค่ะ
ไอเป็ดไสไทยนะคะ รสชาติ
ก็ปูรูมัน
อืมงั้นเอาไปเอาตามเองมั้ง
เราต้องมีความตั้งใจและใส่ใจในการเสียบยอดนะคะ
ยังนี่ปะนี่
ตอนนี้เกษตรกรกำลังเรียนรู้วิธีการเสียบยอดนะคะ ตอนนี้เราก็ มาจากทำ
อืม
ยอดก่อนนะคะ
ตรงนี้เราแบบโรคร่ามตาล
มัดไปก่อนนะคะ มัด แล้วก็ ผ่าตรงกลางนะคะผ่ายอดตรงกลาง
ปลาค่ะ ปลาต้น
นี้นะคะ ตัดใบไหมคะ ตัดใบไหมคะ อันนี้คือเขาเทคนิคพิเศษไม่ต้องตัดนะคะ
แกไม่ตัดอ่ะ
เสียบเข้าไปเลยค่ะ เสียบเข้าไปเลยชาบนะคะ แล้วก็เอาเชือกมัดนะคะ มัดอีกหนึ่งครั้งนะคะ มัดให้หักกันไปข้างนึงเลย
<laughs> มันใหญ่ด้วยเองเนาะ
เสียบเสร็จนะคะ เราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ
แข็งแล้ว
นี่ค่ะ ผลผลิตจากการเสียบยอดของเรานะคะ
กินแล้ว
ตอนนี้จ้ากำลังเรียนรู้วิธีการเสียบยอดนะคะ
นี่ลงหมดเลย
อย่าให้เสียชื่อเกษตรแบบเรานะคะ ลูกเกษตร เสียบแล้วตายไม่ได้นะจ้านะ
ได้จากนี้เลย
อันนี้นะคะ หลังจากที่เราเสียบยอดแล้วนะคะ เราก็จะอบไว้ในถุงนะคะ ทำไมคะสาวๆ มี
เสียบยอดค่ะ
สาวย่ายานะคะ
เสียบยอด
คุณจันยาใจไทย
ทุเรียนค่ะพันหมอนทองพันอะไรพูด
ทุเรียนค่ะ
พันหมอนทองชะนีก้านยาว
พันหมอนทอง
กบทวน
ไอ้ยา
เอาเรากี่ทุเรียน
เอาตา
มันต้นนี้นะคะ เรามีการเสริม
<laughs>
เราเสริม rare item นะคะ มีสองขานะคะ มีสองรากนะคะ ต้นเดียวมีสองราก เป็น rare item มากนะคะ อันนี้